สวัสดีครับสำหรับวันเริ่มต้นการทำงานนะครับวันนี้พี่หมอมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง บอร์ดประกันสังคมนะครับ พี่หมอแปลกใจมากๆตอนที่พี่หมอมาเริ่มรณรงค์ประท้วงนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับที่รัฐมนตรีคนเก่า หม่อมเต่าเรานั่นเองนะครับขึ้นมาเสนอนะครับหม่อมเต่าก็คือตัวหม่อมราชวงศ์ จตุมงคลโสนกุลนะครับขึ้นมาเสนอ ตอนนั้นก็คือมีคนเริ่มตกงานจากโควิดนะครับแล้วก็เขาก็เสนอว่าให้เยียวยา70กว่าเปอร์เซ็นต์ 72 หรือ 75% นะครับทั้งหมดประมาณ1ปีทำไมรู้ไหมครับบอร์ดประกันสังคมออกมาโชะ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 ตบพัวไม่ยอมนะครับแต่ว่างวดนี้นี่แปลกมากเลย พอมาเป็นนายกตู่ร่วมกับตัวเสี่ยเฮงนะครับออกมาพูดเรื่องของ การเยียวยาคนงานนะครับ นายจ้างนะครับในแคมป์คนงาน เงียบเป็นเป่าสากเลยครับบอร์ดประกันสังคมไม่ออกมาพูดอะไรเลย พี่หมอวิเคราะห์นะครับว่า มันต้องมี something wrong แน่ๆเลยระหว่างตัวบอร์ดกับตัว รัฐมนตรีนะครับเพราะว่ายังไงทราบไหมฮะ มันแปลกมากเลยครับตอนสมัยเราเนี่ยไปขอกับ ประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรัฐมนตรี เรื่องเงินของเราเองแท้ๆ นะครับเงินที่เราเก็บมาเป็นแสนๆ ตอนนี้เราเดือดร้อนเราขอกลับมาใช้ก่อนขนาดกู้เราก็ยอม แต่เขาตอบยังไงฮะพึบไม่มีกฎหมาย มันคืออะไรครับคำว่าไม่มีกฎหมายแล้วที่คุณจ่ายเงินตัวนายจ้างมันมีกฎหมายนะครับพี่หมองงนะครับอ้างทำไมถึงจ่ายเงินนายจ้างได้ไม่มีกฎหมายเหมือนกันนะครับเพราะว่าการจ่ายเงินประกันสังคมมันต้องจ่ายภายใน7กรณีเท่านั้นนะครับก็คือ ถูกไหมฮะ ป่วยเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะครับ2ก็คือคลอดบุตร3เลี้ยงดูบุตร4ทุพพลภาพนะครับ5เสียชีวิต6ว่างงานนะครับ7ชราภาพ มันก็จ่ายได้เท่านี้นายจ้างเป็นอะไรฮะ เป็นผู้ประกันตนไหมครับเป็นผู้ประกันตนก็ไม่ใช่เลยนะครับแต่กลับมาจ่ายเงินให้เขาได้นะครับทำไมไม่ออกมาเสนอความคิดเห็นไม่ออกมาคัดค้าน เลยอันนี้พี่หมอแปลกใจมากๆแต่เนี้ยก็เลยแบบกลับมาดูนะครับว่าบอร์ดประกันสังคมคืออะไร ใครอยากทราบหรือว่ามีคำถามอะไรบ้างฮะ
สวัสดีค่ะ <laughs> เอ๊ะบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
อ๋อนี่ มี บอร์ดประกันสังคมคืออะไรตามตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันเป็นพระราชบัญญัติที่แปลกนะครับปกติแล้วพระราชบัญญัติต่างๆมักจะมีเฉพาะ คนที่มีอำนาจสูงสุดก็คือมักจะเป็นแบบรัฐมนตรีนะครับ เจ้ากระทรวงที่ ตัวพระราชบัญญัตินั้นขึ้นอยู่นะครับ พระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันเป็นพระราชบัญญัติที่ในสมัยแต่ก่อนขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยที่หมอเคยได้ยินมา แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนนะครับ กลายมาเป็นแบบขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่ง ตัวบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมันเป็นองค์กรหนึ่งนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ตั้งแต่ มาตรา 8 นะครับ 9 10 11 อะไรทำนองนี้ครับ มาตรา 8 ก็บัญญัติไว้ว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยจะประกอบด้วยบุคคล 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของ นายจ้างนะครับ ก็คือบอร์ดก็คือคณะกรรมการฝ่ายนายจ้าง แล้วก็2นะครับ มีช่วงหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการฝ่ายลูกจ้าง แต่จริงๆแล้ว ไม่ควรจะเรียกอย่างนั้นนะครับ มันควรจะเรียกว่าฝ่ายผู้ประกันตน เพราะว่าผู้ประกันตนเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะลูกจ้างอย่างเดียว คนรับจ้างอิสระนะครับ ที่เคยอยู่ มาตรา 33 มาเป็น 39 อันนี้ก็ไม่มีนายจ้างแล้วถูกไหมครับ 2 ก็คือได้ยังมีแบบผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนเลยนะครับ เข้ามา เพราะงั้นก็จะเป็นบอร์ดส่วน ลูกจ้างนะครับ ที่ควรจะเรียกใบใหม่ว่าเป็นคณะกรรมการฝ่าย ผู้ประกันตน แล้วก็ส่วนของรัฐบาลนะครับ ร่วมกัน 3 ส่วน ตรงนี้ก็คือมันเหมือนแบบก่อนที่รัฐมนตรีจะตัดสินใจ นะครับ หรือ กลุ่มคนกลุ่มนี้สามารถที่จะนำเสนอหน้าที่ตาม ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมมาตรา 9 ก็คือ เสนอความคิดเห็นต่อเจ้ากระทรวงนะครับ หรือถ้าเจ้ากระทรวงมีความคิดเห็นใด หรือมีคำสั่งใดออกมา บอร์ดก็มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นแย้งได้นะครับ เหมือนกับตอนนี้เขาแย้งหม่อมเต่า แต่งวดนี้เนี่ยตัวรัฐมนตรีเนี่ยออกมา มีคำสั่งจากท่านนายกนะครับ ให้เยียวยา นะครับ ผู้ประกันตน กับเยียวยานายจ้าง ซึ่งการเยียวยาประกันสังคมเนี่ยมันต้องเยียวยาตาม 7 กรณี นายจ้างไม่มีคำว่าว่างงานนะครับ นายจ้างมีแต่กิจการเจ๊ง กิจการแบบขาดทุน ซึ่งก็เป็นกิจการขาดทุนไม่ใช่มาเยียวยานะครับ เพราะงั้นมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยครับ ที่สามารถจ่ายเงินประกันสังคมออกเกิน 70 2 คือจ่ายให้กับบุคคลที่ไม่ควรจะรับสิทธิ์ จะมาอ้างเรื่องของเหตุจำเป็นหรือว่า เหตุสุดวิสัย ก็ไม่ได้ครับ ไม่งั้นคุณก็เอาเงินประกันสังคมไปจ่ายชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปได้สิครับ การจ่ายตัว เงินให้กับนายจ้างเพื่อการเยียวยาคนละ ก็คือนายจ้างที่มีลูกจ้าง1คนในการสั่งปิดกิจการนายจ้างได้คนละ คนละ 3,000 ไม่เกิน200 คน เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ 3,000 คูณกับ 200 กี่แสนฮะ แล้วคุณช่วยอะไรฮะ พี่หมอไม่เข้าใจ กิจการพวกนั้นนายจ้างร่ำรวยทั้งนั้นคุณจะช่วยเพื่ออะไรฮะ มันน่าสงสัยจริงๆ มีคำถามอื่นใดอีกไหมฮะ
บอร์ดประกันสังคมคำว่าบอร์ดนี่คือบอดบอร์ดเหมือนตาบอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วสะกดภาษาไทยก็อย่างนั้นแหละครับ เขาทำหน้าที่เหมือนตอนเนี้ยเหมือนแบบปิดหูปิดตาปิดทุกอย่างหมดเลยอ่ะ เราไม่ได้ยินเขาออกมาคอเอาเลย คุณทำหน้าที่ของคุณดีแล้วใช่ไหมฮะ ในการที่จะปกป้องกองทุน ที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนถูกบูมเบิร์กนะครับ หรือว่าคนทำนายทั่วไป ว่ามันจะล่มสลายอีกประมาณ 10 กว่าปี คุณปล่อยให้เงินทั้งหมด 7,500 ล้านบาทเนี่ย ถูกเอาไปใช้โดยผิดวัตถุประสงค์เนี่ย ได้อย่างไงฮะ คุณไม่ช่วย เลยเหรอ คุณไม่ช่วยการคุ้มครองเลยเหรอ เงิน 7,500 ล้านบาทนะครับ ไม่ช่วยกันดูแลเลย เหมาะสมเลยฮะ เงียบมากเลย เป่าสากหรือเปล่าครับ เป่าสากใช่ไหมสาก เป่าก็มันคือเหมือนแบบไม่ออกมาพูดไม่อะไรเลย มันเลยไม่ดัง คุณออกมาพูดนะครับ คุณไม่ทำหน้าที่คุณนะครับ ไม่สมกับการที่มาเป็นผู้แทนบอร์ดเลย หรือว่า เอ๊ะ คุณมาจากอะไร
เขาอาจจะถนัดในเรื่องของการดูดสากหรือเปล่าคะ เขาอาจจะไม่ถนัดในเรื่องเป่าสากอาจจะชอบดูดสาก
<laughs> อยากรู้ไหมครับว่าที่มาของบอร์ดปัจจุบันมาจากที่ไหนฮะ
ที่มาของบอร์ดเหรอคะ
ที่มา อยากรู้ไหมฮะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะจะใช่คนตาบอดหรือเปล่านะ
<laughs> ปกติแล้วแต่สมัยดั้งเดิมนะเขามาจากการเลือกตั้งนะครับของพวก กลุ่มแรงงาน กลุ่มสหภาพนะครับ ต่างๆเลือกมานะครับ ซึ่งคนพวกนี้เขาก็จะมีฐานเสียง แต่ทราบไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยบอร์ดมาจากใคร มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะครับ เขาใช้ ตัวอำนาจสูงสุดของการที่เขาปฏิวัติมานะครับ รัฐประหารมาตั้งนะครับ ตามมาตรา 44 นะครับ เขามีที่มาอันไม่โปร่งใสนั่นเอง ถามว่าได้ยินมาว่าเดือนกรกฎานี้จะมีเรื่องของการเลือกตั้งบอร์ด นะครับ จริงพี่หมออยากให้ ทุกคนนะครับ สามารถเลือกบอร์ดได้ที่เป็นสมาชิกหรือคนที่พ้นสภาพไปแล้วนะครับ เพราะมีส่วนได้เสียกับเงินที่มีอยู่ เพราะงั้นนะครับ เราจะมาตามดูกันครับว่า บอร์ดประกันสังคม จะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้ตามระบอบประชาธิปไตย เพราะประกันสังคมมีคนที่ มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะมากนะครับ สูงถึงประมาณสัก10เกือบ17 ล้านคนนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตน แล้วก็ยังมีคนที่พ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนอีกเป็นล้านๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ควรจะมีที่มาจากพวกเรานะครับ แล้วก็ลดทอนอำนาจของ ตัวบอร์ดที่เป็นส่วนของภาครัฐออกไปซะเพราะทำไมรู้ป่ะครับบอร์ดภาครัฐมันก็ซ้ำซ้อนเพราะผลสุดท้ายแล้วบอร์ดไม่สามารถจะออกคำสั่งอะไรได้อัตโนมัติก็ต้องให้เจ้ากระทรวงซึ่งมาถือว่าเป็นภาครัฐอยู่แล้วนะครับในการพิจารณา นะครับก็หวังว่า ในช่วงระยะอันใกล้นี้จะมีการเลือกตั้งตามเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมจริงนะครับ แล้วก็พี่หมอก็อยากจะให้คนที่เป็นตัวแทนของผู้ประกันตนจริงๆนะครับเป็นปากเป็นเสียงนะครับแม้ดูจะอำนาจไม่มากมายเท่ากับ ตัว เจ้ากระทรวงนะครับแต่เราต้องออกมาคอเอาครับ จงออกมาคอเอาสิครับบอกมาถ้าคุณให้เหตุผลว่า สิ่งที่รัฐมนตรีประกาศแล้วจ่ายเงินนายจ้างเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายจริง คุณก็ต้องให้พวกเรานะครับที่กำลังเดือดร้อนอยู่เข้าถึงเงินเราเช่นกันครับเพราะว่า มันก็ไม่คุณก็มันก็อ้างเหมือนกันนะครับว่าไม่มีหน้าที่ไม่มีสิทธิประโยชน์นะครับไม่มีกฎหมายรองรับต้องแก้นี่คุณยังไม่ทันแก้คุณยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะของเรา จะ2 ปีแล้ว นะครับล่าสุดรัฐมนตรีออกมาพูดว่าจะให้เงินพวกเราในวันที่ให้เราเข้าไปกู้นะครับกลางปีหน้าคาดว่า แต่นี่ยังไม่ทันไรเลยคุณจ่ายไป 7,500 ล้านให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุณทำผิดกฎหมายอยู่ จงรับทราบไว้นะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อ ให้สิ่งที่คุณทำนั้นได้รับผล ตามสิ่งที่คุณทำลงไปครับ
มีคำถามสั้นๆสุดท้ายปิดท้ายค่ะ
เชิญครับ
เป็นคำถามด่วนค่ะ
หามาได้เลยครับ
โทนี่เนี่ยคือชื่อคนใช่ไหมคะ
โทนี่วูดซัมหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ไหมคะ คือชื่อคนส่วนโทนัฟเนี่ยเป็นน้ำยากัดเชื้อโรคที่ส้นตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้นะครับ
อ๋อ เป็นพวกน้ำกัดเท้าพวกเชื้อโรคที่ส้นตีนนั่นเอง
โทษนะครับ โอ้ย ต้องขอโทษนะครับถ้าสมมติว่าเห็นแล้วจะไม่ชอบนะครับ แต่ทุกส่วนในร่างกายนะครับถ้าเป็นขี้กากขี้ลาก็เอาโทนาไปใช้อย่ามาเป็นผู้นำเราเลยนะครับ
อ๋อ